หลังจากดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีม.รังสิต
อืม
นะฮะอยู่ตรงเมืองเอก
ค่ะ
เขียนใน เฟซบุ๊ก นะฮะ ก็ไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกันว่ามหาวิทยาลัย จะบอกกันทำนองว่าถ้าไม่ได้รับการเหลียวแลอาจจะออกมาปิดถนนกับเขาเหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลส่งคุณปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ไปเจรจาอย่างที่เห็นในภาพ แล้วก็ได้ข้อยุติด้วยดีครับน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ ก็ได้แก่ข้อแรกเลยนะคะ คุณปลอดประสบนำมาเรียน ดรอาทิตย์เนี่ยค่ะ บอกว่ารัฐบาลจะสนับสนุนทุกด้าน ทั้งค่าใช้จ่าย ค่าสูบน้ำ ค่าแรงงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นพิเศษทั้งหมด ข้อที่สองก็คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตร กระทรวงกลาโหมจะช่วยเต็มที่ ข้อสามเครื่องสูบน้ำทั้งยืมแล้วก็เช่าจากที่ต่างๆ จะสูบน้ำลงคลองรังสิตแล้วก็คลองเปรมประชากร
อืม
ข้อสี่กระทรวงกลาโหมจะช่วยกำจัดขยะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ขัดขวางการไหลของน้ำในคลองเปรมจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ
ครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้แหละ ข้อห้า กระทรวงมหาดไทยจะจัดหาไฟฟ้าให้ใช้สูบน้ำแล้วก็ให้การประปาช่วยระบายน้ำส่วนที่เกี่ยวข้องกับคลองประปาด้วย ข้อหก กระทรวงเกษตรจะช่วยสูบน้ำหลายที่ตามรายงานรายละเอียดที่แจ้งไปแล้ว และสุดท้ายข้อเจ็ดจะระดมเร่งสูบน้ำเพื่อให้ชุมชนที่อยู่ด้านเหนือของแจ้งวัฒนะตะวันตกของวิภาวดีใต้คลองรังสิตตะวันตกของคลองประปาเนี่ยให้ได้รับประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดเลยไม่ให้ชุมชนใดได้รับผลกระทบหรือเสียหายจากการสูบน้ำครั้งนี้ค่ะ
อืม ครับ คืออย่าไปมองว่าเป็นเฉพาะมอรังสิตนะครับท่านผู้ชมฮะมันรวมถึงเมืองเอกด้วย
ใช่ชุมชนใกล้เคียงตรงนั้นด้วยเนี่ยนะคะที่ประสบปัญหาคล้ายคลึงกันเนี่ยค่ะก็ได้ข้อสรุปออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
นะนักข่าวถามดรอาทิตย์ว่ามีการคาดการณ์หรือไม่ว่าน้ำที่ท่วมขังในชุมชนเมืองเอกจะแห้งเมื่อไหร่
อืมก็บอกว่ามีการคาดการณ์ว่าอยากจะให้ดีเดย์สูบน้ำให้ได้เนี่ยนะคะวันที่หนึ่งธันวาคมสูบกันเต็มพิกัดเลย ได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาค่ะเครื่องสูบน้ำเนี่ยจะเช่าก็ต้องเช่านะคะที่มีอยู่แล้วที่บ่อเลี้ยงกุ้งทางตะวันออกเท่าไหร่ก็ต้องเอาเนี่ยหวังว่าสักวันหนึ่งจะจบ
แล้วก็ตั้งเป้าอันนี้ดรอาทิตย์นะฮะ จะบิ๊กคลีนนิ่งเมืองเอกแล้วก็มอรังสิตให้ได้ภายในวันที่สิบห้าธันวาคม ซึ่งคาดว่าจะแห้งซึ่งคุณปลอดประสบเมื่อวานนี้ก็รับปากว่าจะช่วยทุกเรื่อง แม้ว่าจะหาเครื่องสูบน้ำให้ไม่ได้แต่ก็จะช่วยเรื่องอื่นเต็มที่ ก็ตกลงกันด้วยดีครับทุกผู้ชมฮะ ความเสียหายของมอรังสิตโดยประมาณเนี่ยหกร้อยยี่สิบห้าล้านบาท
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้านี่แหละค่ะอาจารย์อาทิตย์บอกต้องทำใหม่กันหมดเลยนะคะ
นี่ฮะ ความจริงเนี่ยนะฮะที่จมน้ำกันไปอย่างเงียบๆอีกที่หนึ่งก็โรงเรียนเก่าผมเอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อ๋อ
นะ ก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตเองก็เสียหายเยอะ
ค่ะ ใช่
แต่ว่าน้ำเริ่มแห้งก็ตอนนี้กำลังเร่งกอบกู้นะครับทุกผู้ชมโดยเฉพาะการไปตรวจสอบเรื่องโครงสร้างความมั่นคงของอาคารต่างๆด้วย
อืม ค่ะ
นะครับนี่เป็นภาพรวม